สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมโทรพามาทัวร์เราอยู่กันที่สนามแข่งรถของ ห้า กับงาน AAS H-D x Missile Harley Drag นั่นเองนะคะ แน่นอนว่ามีชื่อเราอยู่ในงานเนาะวันนี้เราเลยจัดส่ง AAS Everest Team ของเราเข้าประกวดนั่นเอง ทีมของเรานะคะมากับเจ้า อาร์ จี สองพันยี่สิบสี่ Stage สอง และไฮไลท์นะคะก็คือของเราเนี่ย มีในตัดเพิ่มเข้าด้วย เป็นไงล่ะ พิเศษสุดๆ และและและยังมีตัวแทนสาวๆ นะคะ จาก Lady of Hawk Metro Bangkok Chapter นะคะ และยังมีเซลล์สาวอีก สอง คนจาก AAS วิภาวดีและ AAS Metro Harley Davidson นะคะ โอเคปะพูดเยอะแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูการแข่งขันในวันนี้กันว่าจะดูเดือดขนาดไหน ไปกันเลย โอเคค่ะ แล้วการแข่งขันของเราในวันนี้นะคะ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าโคตรมัน แล้วเรานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับสาวสวยทั้งสองของเราด้วยนะคะ จาก AAS วิภาวดีและ AAS Metro Harley Davidson นะคะ ที่คว้ารางวัล bracket สิบห้า วิมาครองนะคะ โอเค และสำหรับเมโทรพามาทัวร์คลิปหน้าเราจะพาไปบุกงานมันงานสนุกทริปไหนอีก ติดตามชม บอกเลยว่า มันแน่ๆ โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย